ก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมานำเจ้าตัว Gohan สุดโหดของผมเนี่ยมาโซโล่ในด่าน raid นะครับผมบอกได้เลยว่าโซโล่ที่แปลว่าโซโล่จริงๆนะในตัว damage ของผมเนี่ยผมจะใช้ Gohan ของผมเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมในการเอาชนะหรือเคลียร์ในด่านของ raid นะครับผมโอเคก็มาดูทีมของผมกันดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวแรกหลักๆเลยก็ Gohan นี่แหละครับตัว damage เพียงตัวเดียวผมจะวางให้ Gohan อย่างเดียวเลยนะครับอ่าเจ้าตัว ยี่สิบเอ็ด หรือ Android ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมจะไม่วางนะโอเคแล้วก็จะมีหนวดดำแล้วก็อ่า เจ้าตัว ลูเคียนะครับผม แล้วก็ตัวเงินอีกสองตัว แต่จริงๆไอ้เจ้าตัว Speed Wagon เนี่ยผมไม่ได้ให้มันมาช่วยทำเงินนะครับ แต่ผมแค่จะเอาเจ้าตัว passive ของมันมาใช้ประโยชน์เฉยๆนะครับผมก็คือการลดราคาค่าอัพตัวอื่นที่อยู่ใกล้ในวงของ Speed Wagon นะครับผม ซึ่งผมก็จะวางให้มันอยู่กับบูมานั่นแหละครับ มันจะได้อัพบูมาให้ถูกลงแล้วเราก็จะ สามารถอัพบูมาให้ตันได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคก็ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็นั่นแหละครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเคนะครับ ก็ด่านที่ผมจะลงเนี่ย ผมจะลงเป็น Act ห้านะ เพราะว่า Act หกเนี่ยผมลงครบแล้วในวันนี้ จะสังเกตได้ว่าเนี่ย จะสังเกตได้ว่าผมเคลียร์เจ้าด่าน Act ห้าเนี่ยไป หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตานะ ผมยังไม่ได้เจ้าตัว มาร์ทเลยนะครับผม ผมได้เลยว่าตัวเนี้ยเก่งโคตรๆนะครับ ทุกคนควรมีจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าไป โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมในด่านของ raid นะครับ โอเคเราก็สตาร์ทไปเลยนะครับ ก่อนแรกผมก็วางบูมาเลยปกติ สำหรับเกมนี้นะครับผมต้องวางบูมาเป็นอย่างแรกเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราก็รอ เจ้าเอ่อรอ wave มัน run ไปนะครับ เพื่อที่เราจะวางบูมาแล้วก็ Speed Wagon นะครับผม โอเคเราก็วางบูมาตัวที่สองไปเลยนะครับ โอเคพอ wave ที่สามแล้วก็วาง Speed Wagon ครับผม แล้วก็บูมาอีกตัวหนึ่ง ก็โอเคนะครับ พอเราวางเจ้าบูมาครบสามตัวแล้วก็ Speed Wagon หนึ่งตัวแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มวาง Gohan แล้วนะ จุดที่ผมวางเนี่ย ผมจะวางตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลย เป็นจุดที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะ เท่าที่ผมลองมา นี่ครับ วงมันจะครอบคลุมทั้งหมดเลย โอเคเราก็วางหนวดดำไปตัวหนึ่งครับผม จากนั้นนะครับเราก็เอาบูมาให้ตันเลยนะ บอกก่อนนะครับว่า Gohan ผมเนี่ย stat ค่อนข้างที่จะ max แบบสุดๆจริงๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า stat มันคืออะไรบ้างนะ นี่ครับ ค่า damage ของเจ้าตัว Gohan ผมเนี่ยเป็น Triple S เลยนะ ซึ่งบอกเลยว่าโหดจริงๆ แล้วก็ อ่าตีไวตีไวผมก็เป็น Triple S เหมือนกันนะ ซึ่งตีไวโคตรๆนะครับสำหรับตัว Gohan ของผม แล้วก็ระยะผมเป็น S ธรรมดา นะครับ ก็จะได้ระยะที่โอเคนะครับ ไม่ถึงกับว่าสุดๆอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่า เจ๋งแล้วนะครับสำหรับ S เนี่ย โอเค แล้วก็เจ้า trait ของตัว Gohan ผมเนี่ย ผมใช้เป็น Demon นะ ซึ่งสุ่มได้ผมก็ใช้เลยนะครับ จริงผมมองว่า เจ้า trait เนี่ยสามารถเป็น trait อะไรก็ได้นะ ขอแค่เป็น Mythical หรือ Exploder ผมมองว่าน่าก็น่าจะได้เหมือนกันนะ นะครับผม ผมก็มองว่าน่าจะได้เหมือนกันนะเจ้าตัว Exploder เนี่ย มันบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อันนี้ผมบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันมีตีไวไงแต่นะครับ ถ้าทุกคนมีตัว damage อื่นใส่ในช่องนี้ เอามาวางด้วยก็ได้นะ มันจะ การันตีคุณชนะแน่นอนนะครับผม หรือถ้าผมเอาเจ้าตัว Android ยี่สิบเอ็ด เนี่ย วางคู่กับ Gohan ไปด้วยนี่คือโคตรโหดเลยนะครับผม แล้วก็สามารถอัพ Android ยี่สิบเอ็ด มาเป็น damage รองได้ด้วยนะ บอกเลยว่ายังไงก็ชนะง่ายๆเลยนะครับผม สำหรับคนที่มีเจ้า Gohan แล้วก็ Android ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ใน การลงตัวการวางตัวของผมเนี่ยก็เป็นทีมที่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะ late game เลยนะ ก็คือ เขาจะเป็นตัวที่โหดสุดๆแล้วนะครับผมเป็นตัวที่ max แล้วมันก็จะลงเราก็จะสามารถลง raid ได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะครับผมก็สำหรับใครที่ stat อาจจะไม่เท่าผมหรืออะไรทำนองนั้นก็อาจจะต้องมีแผนอื่นเสริม เช่นเอาตัววางเพิ่มหรือว่าอาจจะ จัดที่วางด้วยนะครับผม โอเคก็ต่อมาเนี่ยผมจะเอา Gohan มาวางข้างหน้าเลยนะครับ มันจะได้จบไวๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมก็วางเจ้าลูเคีย อย่างนี้นะครับ สองตัววางคู่กันอย่างนี้สองจุดแล้วก็ Gohan แล้วก็อัพไปเลยนะครับ สักสามขั้นก่อน ครับผมแล้วก็ กลับมาอัพตัวนี้สักทีหนึ่งเพื่อให้มันมี damage ในการเคลียร์มอนที่เหลือนะครับก็เห็นได้ว่ามันก็จะไม่มีหลุดมาแล้วนะผมบอกเลยว่าตัวเดียวเนี่ยของผมเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับ Gohan ดูดิครับตี หนึ่งจุดแปด วิ ด้วยอ่า ability ของ trait นะครับผมผมบอกเลยว่า Demon เนี่ยเป็นหนึ่งใน trait ที่ค่อนข้างโกงโคตรๆเลยนะครับ แค่ไหนนั้นพอไม่มีตัวหลุดมาแล้วใช่ไหมเราก็ขายทิ้งเลยครับ ทั้งคู่เลยแล้วก็มาวางตัวนี้ให้หมดเลยนะครับ โอเค วางไปเลยแล้วเราก็ อาจจะวางเพิ่มก็ได้นะแต่จริงผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับเจ้าตัวหนวดดำแล้วก็ลูเคียนะครับผม ที่เหลือก็แค่ปล่อยอัพเลยชิวๆเลยนะครับผมแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการลง raid เราก็รอไปเลยนะครับรอจนเกมจบนะครับ เดี๋ยวผมก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะตัดไปตอนที่บอสมาเลยแล้วกันนะครับผม โอเคก็ไปเลย โอเคนะครับก็ตอนนี้บอสใกล้จะมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยดีกว่าว่า Gohan เนี่ยมันจะเคลียร์บอสได้ไวแค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับบอสก็ออกมาแล้วนะ ดูดิแค่ อ่า ตีกันคนละทีเลือดก็หายไปแบบ หวบๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Gohan บอกเลยว่าแรงมากๆแล้วก็ตีไวจริงๆนะครับผม เดี๋ยวบอสยังเดินไม่ถึงไหนเลยนะครับเพิ่งออกมาแค่แป๊บเดียวเองตายแล้ว ร้อยเลือดก็เหลือแค่สามหมื่นแล้วครับผมก็ตีกันคนละฮิตก็เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับก็มานี้ครับสำหรับ เจ้าตัว Gohan ในการโซโล่ของด่าน raid ของ Black Clover นะครับผม โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ Gohan ตัวที่ผมอวยมากๆเลยนะครับผมในการ ลงด่านต่างๆบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยนะครับทั้งตัวถูกแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับ ในการลง raid ครั้งนี้ก็บอกเลยว่าง่ายนะครับผมง่ายมากเลยสำหรับตัว Gohan มีแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็มีเจ้าพวกหนวดดำลูเคียอะไรพวกนี้นะครับ ก็ชิลแล้วนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ถ้าเกิดมีใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักดิสมาถามผมก็ได้นะครับหรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย